สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูยิ้มอยู่ที่ไชน่าทาวน์ ลอนดอนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาทานอาหารจีนชื่อดังในย่านนี้นะคะ ก็คือเป็ด Four Seasons นั่นเองนะคะ ยังไงตามกันมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะนี่ที่ร้านที่แดนมาปะใช่ปะ
มาถึงแล้ว ใช่ใช่ใช่
ใช่ร้านนี้เหรอ
มาขโมยช่องเขาอ้าวถึงแล้วค่ะ
ใช่
เป็ดโฟรซีซั่นสาขา original ค่ะ ใครไม่มากิน เหมือนไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่มาที่นี่มากินที่นี่เหมือนไม่มาถึง
มาไม่ถึง
ใช่แถวนี้ครูยิ้มเขาเรียกอะไร soho ใช่ไหม soho ใช่ไหม อันนี้เขาเรียก soho ค่ะ collab นะคะ collab
ที่เคยมากินสาขานี้
ใช่ Hello.
อะไรนะ
Four Seasons
ไม่ใช่ Little Four Seasons ใช่ไหม
อันนี้ Little นะเออ
มันก็ Little อ่ะ
Little Four Seasons
อ๋อ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงในร้านถึงร้าน Little Four Seasons นะคะ ซึ่งเราต้องมากิน วันนี้ครูยิ้มแนะนำต้องมากินวันแรกเลยคือเป็ด Four Seasons
อืม
ไม่มาไม่ได้ นอกจากปีเปิดเป็ดของFour Seasons แล้วที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ เราก็จะมีสั่งอาหารตัวอื่นมาอีก มีอะไรบ้างเดี๋ยว ดูตามภาพแล้วกันเนาะ
คือต้องบอกก่อนเป็ดร้านเนี้ยมัน special ของมันอ่ะคือหนังมันจะกรอบ
อืม
เออมันจะแบบว่ามันจะแตกต่างกับที่
ไม่ไกลขนาดนั้น
Bayswater คนที่ชอบไป Bayswater อะหนังมันจะนุ่ม
อื
ก็แล้วแต่คนชอบไงแต่เราชอบแบบแนวกรอบๆ
ม เดี๋ยวขอ test ก่อนนะคะถ้าฟันไม่หลุดนะครูโอเค
โอเค
<laughs>
นักเรียนนักเรียน
เรียนเรียนคอร์สอะไร
เขาทำได้หมดนะคะ พัฒนาบุคลิกภาพ นิดนึงนะคะ เอามารยาทไทยๆสวยๆงามๆนะคะ ด้วยความที่ไม่ผ่านโปรตรงนี้เราต้องมาเจอกับคุณยิ้มค่ะ มา
ไม่ออนไลน์นะคะไม่ออนไลน์
ขั ดเกลาบ่มนิสัยค่ะ ขัดเกลาบ่มนิสัยและมารยาทค่ะ
private สุดๆค่ะ
เรา แม้กระทั่งการที่เราเดินขึ้นบันไดนะคะคุณยิ้มเดินถึงหยุด จะเดินยังไงคะ ฉันเดินแบบเหมือนเดินขึ้นแคทวอล์กไปรอบหนึ่งคุณยิ้มบอกไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ผ่านนะคะ
ปลายเท้าลงนะคะ ห้ามใช้ส้นเท้าค่ะ จำไว้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยิ้มอยู่กับใครคะ
สวัสดีค่ะ
เจเจ
เจเจค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนคะ
อยู่ร้านอะไรคะคุณยิ้มแนะนำเลย
อยู่ร้าน eFace นะคะ eFace เห็นไหมเนี่ย eFace
อีเฟสเนี่ยเป็นร้านขึ้นชื่อ
eFace เป็นร้าน Turkish นะคะ วันนี้อยากพาเจเจมาทานอาหารลองอาหาร Turkish
ใช่ก็คือ
เคยทานไหมคะเคยทานไหม
ไม่ได้ทานเป็น Turkish แบบจริงจัง
อ๋อ
เป็นส่วนมากจะเป็นทางอาหารทางแขกๆอะไรนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ครูยิ้มก็จะพามาทานอาหาร Turkish
อ่ะเดี๋ยว
ในลอนดอนแล้วก็อาจจะมีการฝึกมารยาทกันต่อไปค่ะ วันนี้รอบนี้คือพี่เจมาเนี่ยเพื่อมาให้ครูยิ้มขัดเกลานะคะ เรื่องบุคลิกภาพและก็มารยาททางสังคมที่สมควรจะนะคะ ควรจะมีในผู้หญิงค่ะ
อาหารมาแล้วค่ะมา
อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว
เป็นเหมือนแบบว่า
appetizer
ก็คืออันเนี้ยเขาจะให้อยู่แล้วอะค่ะ มัน เป็นเหมือนเป็นโยเกิร์ตแล้วก็เป็นซอสพริกนะคะสามารถทานได้กับตัวขนมปังจิ้มได้เลย แล้วอันนี้ก็เป็น complimentary เป็นสลัดนะคะให้
คุณยิ้มค่ะอ่ะแก้วน้ำโดยปกติเลยเขามาเสิร์ฟเขาไม่ได้มองหรอกว่าวางไว้มุมไหนในโต๊ะอาหารเราสมควรจะต้องวางแก้วน้ำไว้มุมไหนของมือเราคะ
แน่นอนค่ะต้องอยู่ด้านขวา
ด้านขวานะคะเพราะเมื่อกี้น้ำเราอยู่ตรงนี้เห็นไหม
<laughs> เหรอคะเห็นไหม
ใช่ค่ะเราก็จะต้องย้ายไปมุมนี้นะคะ
โอเค complain ไหมคะ complain ไหมคะ
นี่ค่ะถูกต้อง
ได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เก่งมาก attention to detail ใช่ไหมคะ
แล้วใช่ ใช่ไหมคะแล้วเวลาเราจะทานอาหาร Turkish เนี่ยค่ะเราก็ต้องใช้มือเลยได้ไหมหรือว่า
ก็คือพูดง่ายๆนะคะอ่ะยกตัวอย่างสมมติว่าเราจะจิ้มอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราก็หยิบแล้วก็จิ้มได้เลยแต่ในเมื่อเรามีหลายคนใช่ไหมคะทางที่ดีเราควรจะเขามีช้อนตักให้เราก็ควรจะเอามาแบบตักไว้ในจานของเรา
เราต้อง อ๋อ
นะคะ ตักไว้ในจานของเรา มันจะได้เป็นแบบ hygienic ด้วยคนอื่นเขาจะได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ หยิบมาใช่ไหมคะ อย่างนี้ร้อนๆอร่อยมากเลยอ่ะ หมายถึงว่าควันขึ้นเลยเห็นไหม แล้วก็บีบนะคะ บีบพอดีคำ
บีบพอดีคำนะคะ ไม่ทั้งชิ้นนะคะ
พอดีคำแล้วก็เข้าปากได้เลย
อ๋อถ้าเป็นพี่เจนะคะควบทั้งคำค่ะ นะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ผู้ชายหายนะคะ หรือคนรอบข้างก็จะกลัวไปด้วยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สลัดเราก็คือตักแบ่งตามเป็น portion ของเราไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะนี่ sharing อยู่แล้ว
sharing อ๋อ
appetizer มาแล้วนะคะ
นี่แค่ appetizer นะคะ เราจะหมดไหมคะครู
อันนี้คืออะไรคะ ของ
คือซุปถั่ว
เขาเรียก lentil soup
lentil soup
ส่วนอันนี้คือเป็น cheese roll อันนี้ก็ hummus ทุกคนน่าจะรู้จักคุ้นเคย คือมาร้านอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนอะถ้าไม่สั่งคือเหมือนแบบ
hummus คือ
มันมาไม่ถึงอะ
หลาย ๆ ที่ที่เราเจอมันจะมีทำจากถั่วขาว
อันไหนคะ
ถั่วอย่างอื่นบ้าง แล้วก็ถั่วลูกไก่ แล้วแต่ที่เนาะ
ส่วนมากถ้าเป็น hummus เนี่ยคือถั่ว chickpea คือถั่วลูกไก่อยู่แล้ว
ถั่วลูกไก่แล้วก็
ใช่
คือส่วนผสมเขาก็จะมีพวก olive oil น้ำมันลงไป ด้วย แล้วก็อาจจะมีมะนาว
olive oil เป็น final touch
สิ่งที่สุขภาพดีนะ
สุขภาพดี แต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่าเราต้องกินคู่กับขนมปังนั่นแหละ
ใช่เราได้
ถ้าเกิดนั่นน่ะเนาะ
ไม่เป็นไรครูเรายกยอดได้มันคือไขมันดี
อ๋อเหรอ
ร่างกายเรา ต้องการไขมันดี
olive oil ไง olive oil มันคือ
ใช่
good fat ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็อย่าเกิน2 ช้อนโต๊ะนะ
เราก็หา เออจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่า e f a c e น่ะร้านเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยค่ะ มันคือเป็นชื่อเบียร์ของที่ตุรกีอ่ะมันจะดัง
อ๋อเป็นชื่อของเบียร์ที่
ชื่อเบียร์ ที่ดังเออเออใช่ค่ะ
ตุรกีเลย ดีค่ะ เบียร์เขาอร่อยไหมครู
แต่เราก็ ไม่ดื่มเอาไหมล่ะลองไหม
ลองไหม
ไม่ดื่มเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวกลายร่างนะคะไม่ได้ค่ะแอลกอฮอล์เข้าร่างไม่ได้อะ
โอเคค่ะ
ค่ะ มาค่ะ ทานกันค่ะ ซุปนะคะครูอ่ะ
อ่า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 
อ่าให้ครู
เราทวนของเมื่อวาน
อ่าอ่าอ่า
เราทวนของเมื่อวานนะคะ ซุปก็คือ
ตักออก
เที่ยงนะ 12 นาฬิกา
เยอะไป
ปาดปุ๊บเยอะไปไหมครู
ได้ค่ะ
เยอะไปเดี๋ยวหล่นลง
ต้องเป่าไหมเราเป่าได้ไหม
ไม่ไม่ควร
เราไม่ควรเป่า
อย่างนี้มันเยอะ
เดี๋ยวนะเอาใหม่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 
ที่บอกแล้วว่าเยอะ
ไม่ควรเป่าเข้าปาก
12 นาฬิกาปุ๊บ
เออปาดด้วยอ่ะ
ปาดปุ๊บร้อนไหมวะร้อนไหมวะ
หลังตรงค่ะหลังตรง
เออก็
อร่อยนะ อร่อยเลย ตอนแรกคิดว่าจะเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยนะคะ
อร่อยตอนแรกเรารู้สึกว่ามันจะ creamy แต่ว่ามันไม่
healthy
creamy มันจะมีความเป็นเครื่องเทศความเป็นพริกในของตรงเนี้ยเออกินแล้วรู้สึก fresh นะคะ เอาใหม่ค่ะหลังตรง
หลังตรง
เที่ยงตรง ปาดปุ๊บ เดี๋ยวค่ะ เมื่อวานครูบอกอันนึงเราไม่ได้บอกในคลิปไปเนาะ เราหลังจากเราปาดปุ๊บ ตาเราต้องมองลงนะคะ เราห้ามมองอย่างนี้นะ อันนี้จิบไว้ไปจีบผู้ชาย อืม
ดูดีกว่า
ดูดีกว่าแต่ถ้าไปกินกับผู้ชายปุ๊บปาดปุ๊บเที่ยงตรง หลังตรงอกเชิดตูดเด้ง อืมอันนี้นะคะอันนี้พีคไว้ว่าบนทีผู้ชายนะคะแต่ถ้าบนโต๊ะกินข้าวเราอย่าไปทำแบบนี้นะเออ โอเคได้พีคแล้วค่ะดูดีขึ้นมาเลย อืม ได้พริกมาคือโดยปกติแล้วพี่เจกินอ่ะเราก็จะมาแบบเราก็ไม่สนแล้วปุ๊บอย่างนี้ละง่าอย่างนี้เลยง่าอย่างนี้เลยซึ่งลงที่นี่ค่ะลงนี่ค่ะลงร่องเนาะเพื่อทุกอย่างจะเลอะตรงนี้หมดอันเนี้ยใช้ได้มันก็ ไม่หกไม่เลอะอะไรด้วยแล้วก็ดูบุคลิกภาพดีค่ะ
ก็เดี๋ยวพอทานใกล้ๆหมดอะค่ะใช่ไหมฮะโดยส่วนใหญ่คนแบบจะต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
ก็สกู๊ปอะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝรั่งเขาก็ทำเหมือนกันแต่ให้เราอย่างนี้ออก
อ๋อเอียงไปอย่างนี้แล้วก็ปาด
แล้วเราก็สกู๊ปออก
โอ้ยเป็นพี่เจเหรอคะ แล้วค่ะไม่ได้นะคะไม่ได้นี่นะคะ
เดี๋ยวรอให้ทานใกล้ๆหมดก่อน
ต้องมาขัดเกลาเรื่องมารยาทแล้วก็บุคลิกภาพนะคะจากทางครูยิ้มเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกตรงกลางเนี่ยค่ะเขาเรียกคอฟตา คอฟตาเป็นเหมือน lamb บดละเอียดนะคะ อันนี้คือชิชตะวุกชิชตะวุกคือไก่ที่ marinate กับ spice เครื่องเทศของเขา อันนี้ก็เคบับเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็นี่เป็นเป็ดย่างนะ ส่วนของ ช่างภาพ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ chicken doner นะคะ อันนี้ lamb doner
คล้ายๆเป็นเหมือนที่เขาไปย่างเหมือนเคบับแล้วก็เอามาหั่นมาซอยอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่เหมือนตามนานาบ้านเราเห็นไหมที่เขาแบบ slice slice อย่างเงี้ยนะคะ
โคตรน่ากินเลยค่ะบอกเลยอุ้ยใช่ใช่ไม่ได้
แชร์ไหมแชร์
โนค่ะจริงๆในความเข้าใจนี้คือเคบับเคบับคือเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยการย่างกินถูกไหมในความเข้าใจของเราแต่เนี้ยพอครูมาอธิบายฟังมันก็
ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียก
ฟังไป
mix grill
mix grill
mix grill แต่อันเนี้ยคือเคบับ นะคะ อันนี้ก็ถ้าแยกมันก็จะมีชื่อของแต่ละอันแต่ละอันไป
อื ม ดีมากเลยค่ะเผอิญ กินน้อยอ่ะไม่เข้ากับตัวเองเลยอ่ะเดี๋ยวไปเดทไม่สวยคงจะตอบเอา
วันนี้มีเดทไง วันนี้มีเดทใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะพร้อมแอลกอฮอล์แทนไง ได้ค่ะถ้าเป็นอาหารที่มันเป็นเหมือนจานสเต็กอย่างเงี้ยค่ะเรา วิธีการกินคือเราจิ้มเป็นชิ้นใหญ่เลยหรือเราจะสมควรหั่นแบ่งตัดชิ้นเล็กดีคะครู
ก็คือหั่นแล้วก็ตักเข้าปากเป็นทีละคำทีละคำไป
สมมติว่าเขามาเป็นชิ้นไซส์เนี้ยเราอารมณ์แบบอยากกินชิ้นไซส์นี้เลยได้ไหมครู
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่งามอะค่ะถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่งามนะคะก็ควรจะต้องแบบว่าหั่นแบบพอดีคำคำเล็กๆแบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้
เรา เราสมควรจะหั่นทุกชิ้นมาเลยไหมคะครูหรือว่าเราจะกินหนึ่งชิ้นแล้วเราก็หนึ่งชิ้นอ๋อได้เลย
ไม่ควรค่ะไม่ควร หั่นแล้วก็ทีละคำนะคะ
ดีมากเลยค่ะนี่นะคะ
ค่ะขอทานก่อนนะคะดีไหมคะ
ดีค่ะสวยๆค่ะครูขอดูสวยๆ
ค่ะ
อืม ค่ะต้องจำไว้แล้วนะคะจานสเต็กนะคะหั่นชิ้นเล็กๆเข้าปากพอดีคำอย่าชิ้นเดียวหรือหั่นเป็นชิ้นๆกองไว้ไม่ได้
เจเจ
ไปค่ะ วันนี้เราไปไหนกันต่อ
วันนี้ไปไหน ไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวWindsor Palace
Windsor Palace นะ
เพราะว่ามีตั๋วฟรี1 ปีไง one year pass
อ๋อ
เราต้องใช้ให้คุ้ม
เลิศ เลิศค่ะ ต้องไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ขึ้นก้าวขึ้นรถให้ถูกวิธียังไงคะ KruYim
นี่เดี๋ยวจะสอนให้วิธี
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีเดี๋ยวมันมีวิธีสอน
ยัง
ไปยัง
ไปอยู่
ไม่ได้ค่ะอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะลงรถ
เวลาลง
ลงรถเหรอคะ
ลง
เอาลงมาก่อน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ แล้วยังไงคะครู
เวลาขึ้นรถนะคะก้นนะคะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ใช่ไหม สองขาเข้าพร้อมกัน
อ๋อ
ไม่แหกทีละข้างไม่ค่ะไม่
สองขาต้องก้าวพร้อมกันแล้วถ้าเราถือกระเป๋าไปด้วยอะครู
สมมุติว่าเวลาจะลงรถใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สองขาออกก่อน
อ
แล้วก็อย่างนี้
ื มโอเคค่ะ
ลองไปสังเกตพวกเจ้าหญิงเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอย่างนี้
โอเค วันนี้ดิฉันจะเป็น princess ค่ะ ยังไงนะคะครู
ก้นก้นก้น
ก้นเข้าไป
หันก้น
ก้น
ก่อนนะคะ
หันก้นไปก่อนหันก้น
อ่ะก้นเข้าไปก่อนแล้วยกพร้อมกันนะคะ
ค่ะ ถูกต้องอ่ะดูน่ารักดูเรียบร้อยมากเลยค่ะ
โอเคไหมคะ ลงค่ะ ลงค่ะ ลงค่ะ
<laughs> ลอง
โอเค
ลองค่ะลอง
อ่ะค่ะ
ค่ะ
โอ
สองขา
สองขา
เค
หัวชนไปแล้วค่ะ แล้วก็ตูดยกขึ้นมา โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องขยับใหม่นะคะ ด้วยความสรีระร่างกายอาจจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่เข่าก็ไม่ดีลุกขึ้นลุกลง นะคะโอเค
รู้สึกยังไงคะรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
รู้สึกเหมือนเกือบเป็น princess แล้วค่ะ
เหลือรอแต่
นะคะร
รอ prince หา
อ prince นะคะ
prince ให้ได้
รอ prince ก่อนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปกันค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
เราหลายๆคนก็อยากจะรู้นะคะใช่ไหมคะคุณยิ้มว่า
หลุดไม่พ้นหลุดเกือบไม่พ้น
เราไปอยู่ลอนดอนเนี่ยค่าครองชีพจะซื้อบ้านสักหลังเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่หรือว่าเราจะเช่าสักห้องนึงเนี่ยอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างนี้ Westminster 5,250,000 นะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะ นะคะ 2,800 square feet
อันนี้ก็คูณกันไปนะ
ก็แค่
ก็แค่เท่าไหร่คะ
คะตอนนี้ 44 วันนี้
225 ล้าน
44
225 ล้านบาท
225 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะแค่3ห้องนอน
นี่ถ้าไปเช่ารายวีค
นะคะจิ๊บจิ๊บ อันนี้รายอาทิตย์นะคะรายอาทิตย์ตกเท่าไหร่คะ1,375
4 5 4 3 2 5 50,000กว่าบาทต่อวีค
50,000 กว่าเองเท่านั้นนะคะต่อวีคนะคะต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ต่อวีค 200,000 กว่า
200,000 ต่อเดือนเองค่ะ
โอ้โห ใครอยากมาเที่ยวแล้วก็มาเช่าหรือว่าอยากจะมีบ้านในลอนดอนก็นี่เลยค่ะ ลองดูได้นะคะติดต่อคุณยิ้มมาก็ได้ค่ะคุณยิ้มหาให้นะคะ คือเรามีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพอวันนี้เราเช็คกันแล้วเรากำลังจะไปพระราชวังวินเซอร์กันแต่ว่า
สรุปปิดค่ะ
วันนี้ปิดค่ะเราก็เลย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
มาที่ เรียกอะไรนะ
มา National Museum
National Museum เราจะเดินลงไปอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วที่เนี้ยเข้าฟรีนะคะ
เอาฟรี เป็นฟรีนะคะ
เน้นฟรี เน้นจ่ายค่ากินอย่างเดียวค่ะ คุณรู้ไหมว่าจอห์นเฮนรี่คือใคร
อย่าเพิ่งนะ
น่าจะเป็นบาทหลวงเลยเนาะ เหมือนที่เรียนมา
ให้ข้อมูลผิดได้เปล่า
คือเจภาษาอังกฤษไม่เก่งเนื้อมันมีคลาสเรียนทีนี้วันหนึ่งอะเราเรียนไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมอ๋อคนนั้นจอห์นสโนว์
จอห์นสโนว์
สรุปจองตัวเนาะ
จอห์นสโนว์เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้ที่ช่วยลอนดอนไว้แต่ไม่ใช่จอห์นเฮนรี่ <laughs> ก็ให้ข้อมูลที่เราเรียนมาคือจะมีคนหนึ่งชื่อจอห์นสโนว์คนเนี้ยเขาเป็นคุณหมอซึ่งในจำไม่ได้ว่าปีไหนมันเกิดโรคอหิวา ระบาดในลอนดอน
จอห์นสโนว์ไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนั้นเห
นะคะ
เอออยู่หนังเรื่องนี้เลย
รอ เรื่องอะไรนะ
จอห์นสโนว์จริงจอห์นสโนว์
จอห์นสโนว์อยู่ในหนังเรื่องอะไรนะ
อันนั้นจอห์นวิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หนังไอ้หนังบัลลังก์อ่ะอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จอห์นวิก บัลลังก์ชื่ออะไรนะ ตัว
เรื่องอหิวาใช่ แต่ถ้าคนนี้นะคะจอห์นเฮนรี่ โนนิวแมนมาแล้วตอนแรกเป็นอะไร
ไม่ใช่ อะไรครับ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย เหมือนเป็นบาทหลวงอะไรสักอย่างเลย มองไม่เห็นอ่ะอ่านไม่ออก ใช่ไหม อ่ะคุณโน้ตบอกสิข้อมูลคือใคร ก่อนที่เราจะไป museum เราก็ต้องให้เกียรติความรู้ผู้ชมก่อนสิคะ
เขียนอะไร
จริงๆเราหันมาเอาจอห์นเฮนรี่จอห์นเฮนรี่ก็คงเป็นบาทหลวงนั่นแหละ
พูดเหมือนว่ารู้
ไม่รู้ข้างๆก็เป็น church อ่ะเป็น Catholic church อ่ะ
จอห์นส โนว์
แต่ถ้าจอห์นสโนว์จริงๆ
นึก Game of Thrones เลยอ่ะ
จอห์นสโนว์คือลูกของอะไรนะ
no
ไอ้ลูกของเมียน้อยของ Game of Thrones อ่ะคนที่ไปอะไรนะเจ้า
อ่ะข้อมูลผิดพลาดไงติชมกันมานะ
เจ้า Night's Watch อ่ะที่มันนึกออกมาไอ้คนที่คน
คะ เป็น museum ของแบบเหมือนเกี่ยวกับ art อะ art gallery
Victoria and Albert
อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแฟชั่น art อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยนะ
อืมสวย อ่ะไป
เออ
ถึงแล้วเรากำลังเดินเข้าไปที่ทางเข้าของ museum นะคะ
Museum ค่ะถึงแล้วใช่ไหม
ใช
อันนี้คือ museum อะไร
่
เขาเรียกว่า National
ที่
History Museum อะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะข้างใน ก่อนเข้าใช่ไหมครู
ใช่สแกน
เราต้องสแกนในนี้นะคะ มันจะเป็น QR code ค่ะ
มันเป็น free ticket ไง
อืม
แล้วมันก็จะให้เลือกวันนี้เวลาอะไร2:30ตอนนี้
Continue เท่ากับเราสแกนแค่คนเดียวเรากรุ๊ปมีกี่คนมันจะโชว์อยู่ในแอปพลิเคชันเลยค่ะ ว่าเรามากี่คนก็คือ regis ใช้เครื่องเดียว regis ได้เลย
สี่
เรียบร้อยค่ะเราทำการแล้วเรามีตั๋วแล้วค่ะไป
เรียบร้อยค่ะไป
คนทำให้เกิด museum นี้ขึ้นมาเหรอ
ไม่ใช่ชาดาวินชื่อดังอ่ะชื่อแล้ว ไม่แต่ชื่อเคยได้ยินจริงชาดาวินเนี่ยแต่คือ
Freedom of Thought.
ไม่โชว์อยู่มีแค่สองอันอ่ะ
ไม่ถ่ายโคตลอดเลยนะ
เห็นแล้วนะ ไม่ดิ่ง น้องดิ่ง ใช่ไง ไม่พามา TikTok เหรอ
ก็เหมือนนะ
มีไก่นะ
<laughs>